ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองสุทธสีโล ขอขอบพระคุณ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ตลอดทั้งผู้บริหารของสมาคม โดยการนำของท่านนายกสมาคม ท่านพยับคำพันธ์ และอุปนายกท่านที่หนึ่ง ท่านพิสารเตชวิภาค และผู้บริหารทุกๆท่าน และสมาคมชมรมพระเครื่องทุกจังหวัดที่ให้การสนับสนุนงานประกวดพระเครื่อง พระบูชา และเหรียญพระคณาจารย์ ชมรมพระเครื่องมรดกไทย ชมรมพระเครื่องมนเทียน นิตยสารพระท่าพระจันทร์ ชมรมพระเครื่องจังหวัดนครปฐม ชมรมพระเครื่องสมุทรปราการ โดยคุณหอยปากน้ำไผ่ร้อยกอ สมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย คุณยุทธภูมิเตชวิภาค ต้นเมืองนนท์ คุณชยุทธทันศรีชัย ประธานจัดงาน คุ้มเมืองเหนือโดยโจ๊กลำพูน คุณจิรพรชัยใบทอง หนุ่มใบทอง สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดลพบุรี ปลายพระบาท พันโทปราโมทปรีชาศาสตร์ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดนครนายก ประธานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดสงขลา แหลมสงขลา คุณละพีพันธ์รักษาพงศ์ติ่งทุ่งสง เอกท่าพระจันทร์ ชมรมพระเครื่องเมืองเพชรบุรี เพ็ญท่ายาง คุณธีรการวัฒนชัยกิติ เอสเชียงใหม่ เกตนเวียงพิง ประธานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดลำปาง นายคมสันชาญชัยวรวิทย์ ชมรมพระเครื่องจังหวัดระยอง นายวันชัยอินลอย ผู้ใหญ่โต้งนครสวรรค์ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกำแพงเพชร ชมรมพระเครื่องเมืองพิจิตร ใจตะพานหิน คุณประสบโชคแสงพันธ์ ประธานกรรมการบริหารสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดอุตรดิตถ์คล้าย
คุณประดับพล
ประธานกรรมการบริหารสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย สาขาจังหวัดพิษณุโลก คุณเด่นอยุธยา
คุณปิยฉัตร ขาวดี
ประธานกรรมการบริหารสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดสระแก้ว ศูนย์พระเครื่องเมืองปากน้ำโพ กองบิน สี่สิบหก ชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเขียนธรรมลักขิโต พระเครื่องเมืองสมุยสอง หนึ่งสมุย หมอยกสุพรรณ ร้านต้นลำปาง ไก่บุรณะไทย อู๊ดพิจิตร คุณมนชัยสูติรัตนชัย ช้างลพบุรี วิลันราชสีเอฟซี ร้านเบิร์ดหนองชาก ชมรมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย จังหวัดนครราชสีมา วรพงษ์อังประภาพรชัย ตีสุสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
สุรินทร์
จังหวัดบุรีรัมย์ คุณดนุชาอิสลางกูล ณ อยุธยา ประธานกรรมการสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย จังหวัดศรีสะเกษ นายวัชรวุฒิบุญชู ตูร้อยเอ็ด สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดมหาสารคาม คุณบิ๊กกิมวังสะพุง สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดชัยภูมิคุณวีรยุทธ์วรรณรัตน์สิทธิอุบล
คุณ
คุณนิตินัยกำเนิดการ ลังอุดรลบแก้วอุดมผล
นายวัน
แอดธาตุพนม กลุ่มพระมงคลมิ่งเมือง รุ่นก้าวหน้าบารมีประธานเอหนองคาย ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องจังหวัดหนองคายเน่งกาฬสินธุ์ประธานชมรมอนุรักษ์พระเครื่องจังหวัดกาฬสินธุ์บริษัทบางใหญ่วัตถุมงคลจำกัด คุณลุดนครสวรรค์ สหายพระกรุ เก่งบุรีรัมย์ก้อวงสว่าง บิ๊กโคราช เดอสุรินทร์ โตโน่อุดร คุณอุทิศสารคาม ชมรมพระเครื่องธาตุพนม เน่งธาตุพนม อีทขอนแก่น โจ้มหาเฮง โอ๊ตหันษา อัศวินโตสิริพัฒนา เพียวกบิน ตุ้ยคลองขวาง โจ้สงขลา ศูนย์พระเครื่องหัวทะเล จังหวัดนครราชสีมาศักดิ์เชิดพุทธาอีทโคราช
คุณสุทธิ
คุณประทีปปลอมขุนทศหมงโคราช โจเมกสิทธิ์โคราช
โชติพันธ์นองบ้านไผ่
วีมหานคร ตั้มพายชุมพล ดัดเมืองเลย มอสร้อยเอ็ด จันเจ้าขอนแก่น คุณเหลาลพบุรี คุณศักดิ์ปากช่อง ร้านวังไซกรุ๊ป เจ๊หมวยมารวย ศูนย์พระเครื่องโชคดี เป้วรชัย โอเล่โคราช บอมโคราช นายสมคิดใสมาศ อุ๋ยกำแพง เล็กอโศก แอมเมืองทอง ตีมอเตอร์ไซค์ สามารถนุชอ่องถูกมงคลชุดสร้างเจดีย์บุรพาจารย์หลวงปู่ขำจังหวัดมหาสารคาม
วัด
กิมหยูกราฟิกเฮาส์ เหรียญบูชาครูสามวัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุทธสีโล ร้านสุดยอดสีผึ้งแดนสยาม ที่นี่มีแต่โคตรสีผึ้ง เล็กลูก้า